วันนี้จะทำต้มข่าไก่นะคะ นี่จะเป็นน้ำซุป น้ำสต๊อกก็จะมีซุปก้อนแล้วก็เกลือแกงนิดหน่อย จากนั้นก็จะตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง แล้วก็มีผักชีเอาไว้โรยหน้าเวลาต้มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกนี่จะไม่ได้เอาก้านออกนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะอยู่ที่ก้านเขามากกว่าเนาะ กลิ่นตัวสมุนไพรจะอยู่ที่ก้าน จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปได้เลย เมื่อน้ำเดือดดีแล้วกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาแล้วเราก็เปิดฝา เตรียมเนื้อสัตว์มา เนื้อไก่นะคะ เตรียมเนื้อไก่ วันนี้จะเป็นปีกไก่กลาง ปีกไก่กลางแล้วก็เนื้อส่วนสะโพก เนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ ก็ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดได้เลย จากนั้นก็ปิดฝาพักไว้อีกนะคะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้วก็จะเติมอีกสองอย่างนะคะ ก็จะเป็นเลือด เติมเลือด แล้วก็จะมีเห็ดฟาง โอ้ จะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ วันนี้เห็ดนางฟ้า เติมลงไป หลังจากนั้นปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดนิดหน่อย เพิ่มไฟนะคะ เปิดฝาดูเมื่อน้ำเดือดดีแล้ว ทุกอย่างสุกแล้วก็จะใส่เป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทิ หัวกะทิใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ปิดฝา ระหว่างนี้ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกได้นะคะ ช้อนฟองออก อุ๊ยหอมหัวกะทิมากเลยตอนนี้ ขั้นตอนนี้ชิมรสแล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงตามชอบได้เลย ถ้าได้ที่แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อย อ๋อใส่ผักชีจ้า ใส่ผักชี ก็จะโรยหน้าด้วยผักชีนะคะ ผักชีซอย จากนั้นก็ปิดเตาได้เลย มีน้ำมะนาวนะคะ ก่อนจะกินก็จะเติมน้ำมะนาวลงไป จากนั้นก็พร้อมแล้วจ้า อันนี้คือเติมน้ำพริกเผานะจ๊ะ ถ้าบ้านใครมีน้ำพริกเผาก็เอาน้ำพริกเผามาเติมก็จะได้เป็นมันๆแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ